ครับ ของพี่ตู่เนาะ หรือ
เอาโอเคมองเรามองกล้อง เป็นยังไงบ้าง part สอง
ภาคสองเป็นไงบ้างล่ะฮะก็ใช้คำว่าใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วกันครับตั้งแต่วัน fan meet ใช่ป่ะเราประกาศวัน fan meet หรือในโรงหนัง
แฟนมี
เราประกาศวัน fan meet
ที่ปล่อย pilot
ก็ ขยับเข้ามาอีกหนึ่ง step ครับก็เริ่มบวงสรวงแล้วก็ตอนนี้ กำลังเร่งให้นักเขียนทำบทคลอดบทออกมาให้เสร็จเพราะว่าตอนนี้เราจะไล่ถ่ายไปทีละเรื่องคือสมมติว่ามัน888ใช่ป่ะพอต้นฟ้าใต้ฝุ่นเสร็จอะเราก็ถ่ายต้นฟ้าใต้ฝุ่นก่อนเลยคือระหว่างที่ถ่ายนะก็ run บท run pre-pro ของอาทิตย์ดาวตกต่อก็จะ run ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตอนนี้เตรียมตัวและใกล้ได้ถ่ายจริงๆแล้วครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างถือว่าแบบ ยากไหมกว่า part แรก หรือว่าแบบสบาย
ยากกว่าไหมเหรอฮะจริงๆยากสุดน่าจะเป็นต้นฟ้าไต้ฝุ่น เพราะว่า มันขึ้นเหนือสุดลงใต้สุด เลยคือมันมีทั้งต้องไปภูเก็ตด้วยแล้วไปเชียงใหม่อีก มันก็แบบว่าหลากหลายที่หน่อยแต่ว่าด้วยเนื้อเรื่องอะไรเงี้ย ไม่ยากครับเพราะว่าค่อนข้างชิน
ก็เป็นสไตล์พี่นิวเนาะ
เป็นสไตล์ใช่ไม่เศร้า คือต้นฟ้าไต้ฝุ่นอ่ะ มันจะหน่วงหน่วงแค่ช่วง EP แรก ช่วงที่แบบกำลังเล่าปูพื้นว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นเขาก็เดินหน้าจีบเดินปีนเดินเกมอะไรอย่างเงี้ยปกติเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ดราม่าขนาดนั้น
อ่ะแล้วฝั่งของ อาทิตย์ดาวตก
ฝั่งของที่เราตกโอ้โห comedy สุดๆอยู่แล้ว ยากไหมจริงๆไม่ยากด้วยความที่มันไม่ใช่เป็น jump scare มันไม่ได้เป็นผีแบบหลอนๆบรรยากาศน่ากลัวอะไรเงี้ยมันเป็น comedy มันก็แบบอ่ะก็เข้ามืออีกอยู่ดีก็ง่ายๆอยู่แล้ว
ไม่แต่มันมีแบบมันมี CG
CG ไม่มีฟังอะไรเงินไม่มี
เอา
ผีก็แค่เป็นผีไง
green screen
เป็นแค่ผี
จริงๆมาจริง
เป็นผีมาจริงๆก็เดี๋ยวไหว้เดี๋ยวก็เดี๋ยวไหว้สัมภเวสีแถวนั้นให้เขาออกมาหาอะไรอย่างเงี้ยเออจะได้สมจริง
ใช้ของจริงไปเลย
ใช้ของไม่เสียค่าตัวด้วย เดี๋ยวเอาของไปเซ่นไหว้อย่างเดียวพอเออ
แต่การถ่ายทำก็คือจะเรียง
ถ่ายทำก็จะเรียงไปเรื่อยๆใช่ครับ
อ่ะแล้วของ
ของพายกอล์ฟนี่ง่ายง่ายสุดเพราะว่ามันเป็นชีวิตในรั้วมหาลัยมันอาจจะมีเรื่องของมาเฟียแต่เบาๆแต่ว่าตัวน้องอะไม่ได้เป็นมาเฟียไงน้องเป็นแค่ลูกมาเฟียก็จะมีแค่แบบ แต่ background นิดหน่อยแต่ว่าโดยพื้นฐานก็คือเป็นรักมหาลัย
ก็ถือว่าแบบเครียดไหมกับ part สองที่แบบ
ไม่
แฟนๆรอ
ๆรอมาก
เครียดไหมเหรอครับ จริงๆตอนเนี้ยไม่เครียดละคือถ้าพูดตรงๆถ้าเป็นเมื่อก่อนคงเครียดแหละเดี๋ยวนี้ใช้คำว่าปล่อยวางได้มากขึ้นคือ อะไรที่ถือว่ามันเป็นเรื่องที่เครียดหรือหนักใจหรือประเด็นอะไรที่แบบเนี่ยเราก็จะวางไว้ข้างหลังละจะไม่ค่อยแบบเอาตัวเองลงไปยุ่งกับอะไรพวกนี้เยอะเพราะรู้สึกว่า เอาเวลามานั่งตั้งสติทำสมาธิทำงาน work งานของเราดีกว่าเพราะว่ามันมีเรื่องคือแค่งานก็มีเรื่องให้คิดเยอะอยู่แล้วเออก็เลยรู้สึกว่าเออเราอะไรเรื่องอะไรเครียดๆเราก็จะแบบปล่อยได้ก็จะปล่อย
เอาเวลาที่เราไปอ่านเจอดราม่าอะไรเงี้ยเรา
เดี๋ยวนี้ก็จะ ignore ครับแต่เอาจริงๆตอนเนี้ยตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาจะสังเกตว่านิวเล่นทวิตน้อยมากเล่น X น้อยมากแทบจะไม่ทวิตแทบจะไม่อะไรเลยถ้าไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ใช้คำว่าค่อยๆลดทีละนิดทีละนิดฮะ
โซเชียลเนาะ
ใช่ลด social detox
แล้วเป็นยังไงบ้างกับเด็กๆ part สอง
เด็กๆเหมือนเดิมครับมีความกวนจริงๆมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่า กวนมากเพราะว่า พอยิ่งสนิทกันมากขึ้นกว่าเดิมอีกยิ่งอยู่ด้วยกันนานก็เด็กๆก็จะเริ่มกล้าเล่นกล้าแหย่มากกว่าเดิมเมื่อก่อนอาจจะมีเก่งๆเอ๊ะเล่นได้ไหมเดี๋ยวนี้คือเล่นเลย
แล้วเราเครียดกับคู่ไหนเป็นพิเศษ
เครียดกับไหนพิเศษเหรอไม่มีครับไม่มี
เออ
ไม่มีคือทั้งสามคู่ตั้งใจมาก คือทุกคนแบบพร้อมที่จะแบบว่าเฮ้ยฉันได้ขึ้นคู่หลักฉันได้เป็นตัวหลักแล้วฉันต้องทำให้ดีเออชูสองนิ้วข้างหลัง
อ่ะแล้วเราในฐานะผู้กำกับแล้วแบบ
ไม่ได้กำกับแล้วเรื่องนี้เราจะควบคุมผลิตอย่างเดียว
ทำงาน
เราจะเอา เราจะปั้นผู้กำกับขึ้นมานะแต่ว่าเราก็ไปกองนั่นแหละไปดูไปช่วยๆดูเพราะว่าก็ยังไม่ได้ปล่อยมากขนาดนั้นแต่ว่าก็คงไม่ได้ลงไปกำกับเต็มตัวเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าเอาจริงงานฝั่ง GMMTV เราก็เยอะแล้วเราต้องโฮฝั่งนั้นแบบเราไม่อยากพลาดแบบทำงานพลาดไปอะไรเงี้ยยิ่ง revamp อีกคือทั้งแวมไพร์ revamp เป็นเรื่องที่แบบ
น่วงหนัก
ใช้คำว่า ทำอะไรอยู่วะ คือเหมือนแบบ ยากมากทั้งแอคชั่นทั้ง CG และแอคชั่นคือคิวแอคชั่นใหญ่บูใหญ่เลยอะไรเงี้ยโหยากมากก็เลยต้องโฟกัสตรงนั้นด้วย
อ่ะงั้นเปลี่ยนคำถามใหม่เป็นในฐานะผู้ผลิต
อ่ะ
พอแบบเจอกับเด็กที่แบบตั้งใจทำตั้งใจอ่ะ
รู้สึกดีใจนะครับเพราะว่าเวลาเราทำงานหรือเจอเด็กๆที่แบบมี passion ในการทำงานหรือน้องตั้งใจทำงานเราก็จะมีแรงที่อยากจะ ทำออกมาให้ดีกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำคือพอเวลาเจอเด็กๆตั้งใจเนาะเราก็อยากแบบเห็นความตั้งใจเขาก็อยากผลักดันเขาให้ได้เพราะถ้าอย่างแบบเราทำงานกับเด็กที่แบบ ขอไปทีอ่ะ นิวเชื่อว่าไม่มีใครอยากทำงานหรอกมันแค่อาจทำให้จบๆอ่ะมึงอยากจบงั้นก็จบอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเจอเด็กที่ตั้งใจเราก็อยากทำออกมาให้สมความตั้งใจของเด็กๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะถ้าจบ part สอง part ไทเกอร์เดือนหนาวยังมีโปรเจกต์กับเด็กๆอยู่
เออมีแผนอยู่ครับจริงๆทั้งหมดทั้งมวลตอนนี้ก็ต้องดูแบบว่าฐานแฟนคลับแบบเปิดรับน้องขนาดไหนเพราะเราไม่รู้หรอกว่าสมมุติว่าเราวางโปรเจกต์ปึ้งเปิดกล้องมาแล้วแต่ว่ากลายเป็นว่าคู่น้องไม่ไปอย่างเงี้ยหมายถึงว่าแฟนคลับไม่ได้รู้สึกว่าอยาก go on ต่อกับคู่มันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นคือ จริงๆดูกระแสแค่ช่วงต้นๆก็รู้เรื่องแล้วครับว่าแบบเสิร์ฟอะไรต่อดีอะไรเงี้ยแต่ก็พยายามวางแผนให้กับเด็กทุกๆคู่ให้มีงานต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆเหมือนกัน
อ่ะให้ฝาก part สอง
ครับก็ ฝากโจฮันนอต special ก่อนละกันเพราะว่าใกล้กว่าละตอนนี้ก็เหลือแค่2คิวก็จะปิดกล้องมี2ตอนครับผมก็จะได้ดูพร้อมกัน
เมื่อไหร่
ปลายเดือนพฤษภาแน่นอน คือจริงๆอ่ะ book วันไว้แล้วแหละแต่ว่าขออุบไว้ก่อนเดี๋ยวรอประกาศพร้อมรายละเอียดที่จะดูพร้อมกันในสถานที่ใดที่หนึ่ง
อาจจะไม่ใช่โรงหนังแล้ว
อาจจะไม่ใช่โรงหนังแล้วเพราะว่าคิวโรงหนังไม่ได้ ร้องไห้ปะ
ไม่เพราะตอนนี้แบบแฟนคลับเขาเริ่มเดาๆแล้วเพราะว่าเป็นอาทิตย์เดียวที่บาสอยู่ไทย
ร้องไห้ ก็สิ้นเดือนก็มีอาทิตย์เดียวอยู่ดีไหม สิ้นเดือนมีกี่อาทิตย์
24
24หรอไม่ใช่ อย่ามาหลอกถาม
เพราะแฟนคลับเดาว่า 24
ใช่ เพราะว่าดูจากคิวงานเด็กไง
อ่า
เออฉันเห็นอยู่
ไม่บอกครับรอประกาศอีกอึดใจเดียวอาทิตย์หน้าน่าจะประกาศรายละเอียดแล้วครับผมแล้วก็ฝาก For You Part 2ไว้ด้วยครับเพราะว่า เด็กๆทุกคนตั้งใจมากรวมถึงเด็กๆ part 1ก็แบบมาสมทบแบบตั้งใจเหมือนเดิมและน้องๆก็ อยากให้ออกมาดีแล้วที่สำคัญเอาจริงๆอย่างแม็กกี้บาร์อะจะคอยเชียร์ตลอดว่าพี่แบบ part 2ต้องดีนะแบบต้องทำให้ได้นะอะไรเงี้ยน้องๆก็เชียร์กันแบบเพราะเขารักกันมากๆนะแบบเห็นอย่างเงี้ยอย่างเงินโอ๊ตแม็กกี้บาร์เขาสนิทกันมากเขาก็อยากให้แบบบีเวอร์อะไรเงี้ยเขาอยากแบบ
ดูไม่ค่อยออกเลยว่าแม็กกี้กับบาไอ้แม็
ผลักดันเพื่อน
เงินเงิน
กกี้กับเงินสนิทกัน
เนาะ เหมือนตีกันตายรักกันดีตีกันตาย
รักกันดีกันตาย
ใช่เด็กๆก็เลยแบบอยาก support เพื่อนๆกันด้วยแบบแบบ มึงรีบตามกูมานะอะไรอย่างเงี้ย feel นั้นมากกว่าก็อยากให้ช่วยสนับสนุนเด็กๆด้วยครับผม
ถือว่าเราในฐานะแบบคนดูแลเด็กก็ถือว่าดีใจที่แบบเด็กทุกคน
จริงๆต่อให้ไม่ใช่คนดูแลครับแบบทุกเรื่องที่
ทำ
เราต้องร่วมงานกับเด็กเราก็อยากให้เด็กไปได้ทุกคนอยู่แล้ว
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ